พร้อมกันเลยว่าไงสตาร์ทเรื่องสิ
สวัสดีครับคลิปนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง iPad Pro 4 Pro M4
อ่า
กับ Apple รักโลก พี่คิดว่า Apple เป็นบริษัทที่รักโลกจริงไหม
ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเราไม่คิดว่ามันรักโลกขนาดนั้นหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่จริงเลยเนี่ยก็คือเรื่องเคสของ iPhone หรืออย่าง iFi Woven เนี่ยตอนที่ present โหนั่นนู่นนี่แล้วมันรักโลกไม่ใช่หนังแท้พอใช้จริงแม่งแบบโหกระจอกกระจอกแบบกระจอกกระจอกอ่ะคืออ่ะ Apple ก็เหมือนหยุดผลิต FineWoven ไปเห็นข่าวนี้ประมาณ2เดือนแล้วที่บอกว่าอ่ะเริ่มแบบไม่ผลิต FineWoven หยุดผลิต FineWoven เพราะว่า feedback อะไรต่างๆมันห่วยแบบห่วยมากอ่ะแล้วเราไม่รู้สึกว่าแบบความรักโลกของ
ใช่
Apple มันแบบรักโลกขนาดนั้นเออใช่มันพยายามแต่คือไอ้ส่วนที่มัน present เนี่ยอย่างเนี่ยกรณีของเคส iPhone เนี่ยเราว่ามันไม่ใช่เพราะมันรู้ว่า accessory มันมูลค่าตลาดตรงเนี้ยมันมหาศาล
เหมือน Magic Keyboard Smart Keyboard
ก็ด้วยอันนั้น
จนถึงณปัจจุบันเลยอะผมยังไม่เคยเจอลูกค้าหรือเจอเพื่อนคนไหนที่สามารถใช้ Magic Keyboard
ลากยาวมาถึงตรงนี้
Smart Keyboard ทั้งหลายเนี่ย
ใช่
เกิน 2 ปี เอาไว้ว่าเกิน 2 ปีดีกว่า เพราะผมยังไม่เคยเจอคนไหนที่ใช้เกิน 2 ปีได้
เออ เออ
ว่า Magic Keyboard iPad Pro
iPad
M4
MC เออ
คือรูปทรงมันเหมือนเดิมเปลี่ยนวัสดุ
เปลี่ยนวัสดุเป็นอลูมิเนียมข้างนอกอ่ะก็ยังเป็นวัสดุแบบเดิมเท่าที่เราดูรายละเอียดนะ
ใช่ ใช่
เออก็ยังไม่ได้เปลี่ยนซึ่งไอ้ข้างในอ่ะไม่ได้พังหรอกไอ้ที่พังๆอ่ะคือไอ้วัสดุที่เป็นตรงปกข้างนอกอ่ะที่แบบยังไงซะ
ใช้แป๊บเดียว
โหจะให้คนมาถนอมยังไงในเมื่อมันเป็นของใช้บางจังหวะมันอยู่บนโต๊ะมันก็ลากไปลากมามันต้องมีอยู่แล้วนึกออกปะคิดว่าอ่ะแล้วคิดว่าอ่ะราคาของ
โดย
iPad Pro เป็นไงณปัจจุบันนี้
แพง
แพงไหม
แพง
ทีนี้คำถามมันก็ย้อนกลับมาว่าอ่ะแล้วแบบนี้จะไป iPad Air ไหม คือเราแค่อยากได้ Pro เนี่ยเรื่องเดียวเลยเว้ย
เรื่องจอ
หลักๆ คือเรื่อง Face ID
เรื่องถัดมาความเฮียอีกส่วนหนึ่งก็คือ Apple Pencil
อ่ารุ่นใหม่ก็ใช้กับรุ่นเดิมไม่ได้
Apple Pencil รุ่นใหม่รุ่น Pro เนี่ยมันใช้กับรุ่นเดิมไม่ได้ใช่ แต่ว่าเอารุ่นเดิมที่มีอยู่อ่ะมาใช้กับเครื่องรุ่นใหม่เนี่ย
อ่าใช้ก็ไม่ได้ด้วย
Pencil 2 ใช้ไม่ได้แต่ USB-C เสือกใช้ได้
อ่า เอออันนี้ก็จอกงอยมาก
เชื่อว่าถ้า Steve Jobs ยังมีชีวิตอยู่อ่ะผมเชื่อว่า Apple Pencil 2 น่าจะยังใช้ได้
ก็ตอบยากว่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปถ้ามุดจ็อบอยู่ก็ไม่มีใครตอบได้แต่โอเคยุคนี้มั่งแบบที่คนพูดถึงกันว่าเนี่ยถ้าสตีฟจ็อบยังอยู่มันจะไม่เป็นในสถานการณ์นี้อ่ะอย่างตัวของ
หรอ
iPad Pro อ่ะปีเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วสมมุติ อ่ะสตาร์ท40,000ถูกป่ะ39,900
ใช่
อ่ะ คีย์บอร์ดอีก13,000โดยประมาณ Apple Pencil อีก5,000คุณโดนโบบาโบบาไป50,000จะ60,000แล้วนะ
ใช่
เออมูลค่าเงินมันไม่ได้น้อยนะ
อีกเรื่องหนึ่งคือปีนี้ cellular เพิ่ม 8,000 รู้สึกว่า 8,000 มันเกินไป
มันก็โหดอ่ะก็กระทั่งอ่ะ iPad Pro รอบนี้อ่ะที่ คุยกับคุณครั้งก่อนที่บอกอ่ะเครื่องแม่งบางขนาดนี้คำถามคือ มันเสริมความแข็งแกร่งให้เครื่องไว้ล่ะโอเคตอนนี้10จะ20นาทีแล้ว
โอ้ย20 นาทีเลยเหรอโอ้
ใช่ไหมโอเคยัง
ก็ ถือว่าโอเคได้ระบายกัน
โอเค